ลูกชายเป็น low adapt พอเปลี่ยนชั้นเรียน จากเตรียมอนุบาลมาเป็นอนุบาลหนึ่ง จากเดิมที่เข้าห้องเรียนได้เอง กลับต้องไปอุ้มเข้าชั้นเรียน และตั้งแต่ขยับห้องเรียนร้องไห้ ตอนไปโรงเรียนตลอดเลย และกลับมาชอบบอกว่าไม่สนุก จริงๆแล้วอยากรอฟังจนถึง High Sensitivity มากเลยครับ เด็กคนหนึ่งมีหลายพื้นอารมณ์ได้ใช่ไหมครับ ตอบคำถามก่อน เด็กคนหนึ่งมีหลายพื้นอารมณ์ได้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วก็ได้ เพราะว่าแต่ละพื้นอารมณ์เนี่ย เก้าอย่าง เก้าอย่างที่บอกไปมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่แล้ว คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ คือคนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาจัดหมวดหมู่ให้เรา เข้าใจง่ายขึ้นนิดนึงว่า อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วมันมาแบบนี้แหละ แต่ว่าแต่แต่ละพื้นอารมณ์เนี่ย มันก็มีความแตกต่างได้ มีการคาบเกี่ยวกันได้นะ คราวนี้สำหรับเรื่อง high sensitive high sensitivity เนี่ย ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะ ส่วนเรื่องย้ายห้องแล้วร้องไห้เนี่ย บางทีก็คือ อาจจะเป็นกลุ่มที่ปรับตัวยากหน่อย แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ย เขาก็เรียกว่า เอ่อ regression นะ regression ก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วเกิดความเครียดเนี่ย อย่างเช่นเราเปลี่ยนงาน regression คือถดถอยนะ เราเปลี่ยนงาน เราเปลี่ยนเจ้านาย เราเปลี่ยนสถานที่ เราย้ายบ้านเนี่ย เรายังเครียดเลยใช่ไหม เด็กเขาก็เครียดได้ วิธีการก็คือว่านึกถึงภาพเด็กที่กำลังขึ้นบันได เด็กกำลังขึ้นบันได เขาขึ้นไปขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม เจออะไรแปลกๆ เขาหยุดดูนิดนึง บางทีแปลกๆ แล้วรู้สึกกลัวขึ้นมา ก็ถอยลงมาหน่อย ถอยลงมาขั้นที่สอง ขั้นที่หนึ่งหน่อย เด็กบางคนเขา adapt ได้ดีใช่ไหม เขาเป็นกลุ่มที่ ปรับตัวเก่ง เขาก็ขึ้นไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ถ้าเด็กบางคนที่เขาขึ้นไปถึงขั้นที่สาม แล้วเขาหยุด ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อดีไหมเนี่ย อันเนี้ยถือถอยมาอีกก้าวหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น มีการถดถอย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่ทำก็คือเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ให้กำลังใจเขาว่า ไปเถอะลูก มันไม่มีอะไรน่ากลัวนะ พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้ หรือ ลูกจะหยุดนานเท่าไหร่ก็ได้ ลูกพร้อมเมื่อไหร่ลูกก็เดินต่อ เนี่ย พอเขามีกำลังใจในแบบเนี้ย เด็กเขาก็จะไปต่อได้เอง คราวนี้ หยุดนานเท่าไหร่ ถอยไกลเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครรู้ ซึ่ง ผมก็คิดว่ามันก็คงเป็นพื้นของเขานั่นแหละ หน้าที่ของเราก็คือให้กำลังใจให้เขาไปต่อนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดดัน เพราะว่าที่ยิ่งกดดันก็ยิ่งไม่ดีถูกต้องไหม เขาก็ยิ่งเครียดนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจเขา เราก็จะเลี้ยงดูเขาได้มีความสุขมากขึ้น ให้กำลังใจเขา พอเขามั่นใจเดี๋ยวเขาก็ไปต่อครับ